สวัสดีครับพี่น้องก็ พบกันนะครับ ผมสุพัฒน์ครับขอบคุณพระเจ้านะครับที่เรามีโอกาสได้มาพบปะกันพูดคุยกันไม่เพียงแต่ในคริสตจักรแต่ว่า เรามีเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วก็เราเองสามารถสื่อสารกันได้หลากหลายวิธีการ ก็อย่างเช่นที่พี่น้องได้ทราบดีในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ที่มีความยากลำบากในการที่จะพบกันเจอกัน ผมเองก็ มีความเป็นห่วงทีมอภิบาลทุกคนมีความเป็นห่วงผู้ใหญ่ในคริสตจักรทั้งกรรมการ ผู้ปกครองในคริสตจักรก็มีความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องทุกๆท่านนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีมาตรการในการเว้นระยะห่างทางสังคมแต่ว่าจิตวิญญาณของเราจะไม่ห่างกันใช่ไหมครับเราจะสื่อสารกันเราจะพูดคุยกันแล้วก็เราก็จะไม่ห่างกับพระเจ้าพระบิดาพระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นทางคริสตจักรก็ปรารถนาจะได้มีโอกาสได้หนุนใจท่าน ด้วย เป็นเพลงบทเพลงนมัสการแล้วก็คำอธิษฐานตลอดจนคำหนุนใจผ่านพระคำของพระเจ้านะครับที่จะมาถึงพี่น้องทุกๆท่านนะครับทั้งผมเองทั้งทีมอภิบาลเองก็ดีหรือผู้ใหญ่ในคริสตจักรอาจจะมีโอกาสได้แวะเวียนมาได้พูดคุยกับพี่น้องนะครับก็อยากให้พี่น้องได้มีโอกาสติดตาม รายการสั้นๆของเรานะครับอาจใช้เวลาเพียงแค่ครั้งละประมาณ15นาทีหรือว่าไม่เกิน20นาทีนะครับเพื่อจะหนุนใจพี่น้องก็อยากให้พี่น้องได้มีโอกาสได้ติดตามทาง เว็บไซต์ก็ดี Facebook ก็ดีนะครับแล้วก็ใน LINE ก็ดีนะครับอยากให้พี่น้องได้แอด LINE ของคริสตจักรหลายท่านอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้แอด LINE ของคริสตจักรไว้ก็อยากให้ได้แอด LINE ตามข้างล่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านมีกลุ่ม LINE หรือว่ากลุ่มโซเชียลใดๆที่มีโอกาสพบปะกันแล้วก็ มีกลุ่มของพี่น้องหรือว่าสมาชิกในกลุ่มไม่ได้ แอดไลน์ของเรา Official ของคริสตจักรนะครับก็อยากให้พี่น้องได้สื่อสารไปด้วยแล้วก็บอกเขาว่าเรามี LINE Official ตามนี้นะครับหรือว่าท่านเองอาจจะทำหน้าที่เป็นหัวหน้ากลุ่มแล้วก็ได้ส่งข้อมูลข่าวสารที่ทางคริสตจักรได้ส่งผ่าน LINE Official ไปแล้วก็ส่งไปถึงพี่น้องในกลุ่มของท่านนะครับก็อยากให้ได้ติดตามคำหนุนใจแล้วก็คำอธิษฐานการนมัสการนะครับร่วมกันนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าครับขอพระเจ้าทรงโปรดปกป้องแล้วก็อวยพรพี่น้องเป็นพิเศษในช่วงนี้ครับ ครับผมอยากจะหนุนใจพี่น้อง นะครับในพระธรรมโยชูวาบทที่1ข้อที่7ถึงข้อที่9ได้กล่าวไว้ว่าเพียงแต่จงเข้มแข็งและกล้าหาญยิ่งเถิดระวังที่จะกระทำตามธรรมบัญญัติทั้งหมดซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของเราได้บัญชาเจ้าไว้นั้น อย่าหลีกเลี่ยงจากธรรมบัญญัตินั้นไปทางขวามือหรือซ้ายมือ เพื่อว่าเจ้าจะไปถิ่นฐานใด เจ้าจะได้รับความสำเร็จอย่างดี อย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างเหินไปจากปากของเจ้า แต่เจ้าจงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อเจ้าจะได้ระวังที่จะกระทำตามข้อความที่เขียนไว้นั้นทุกประการ แล้วเจ้าจะมีความจำเริญ แล้วเจ้าจะสำเร็จผลเป็นอย่างดี เราสั่งเจ้าไว้แล้วมิใช่หรือว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่าตกใจหรือคล้ามกลัวเลย เพราะว่าเจ้าไปในถิ่นฐานใด พระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าทรงสถิตกับเจ้า